My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือข่าวไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Apple ประกาศรายชื่อกลุ่ม 2 ขาย iPhone 12 ที่เกาหลี อินเดีย 30 ตุลาคมนี้ ยังคงไม่มีประเทศไทย อัปเดต 16 ตุลาคม 2020 การรอคอยสำหรับ iPhone 12 รุ่นใหม่ของชาวไทย มักยาวนานเสมอ หลังจากที่ Apple ได้เปิดตัว iPhone 12 และ 12 Pro ไปแล้ว พร้อมเผยรายชื่อประเทศกลุ่มแรกที่เปิดขายในวันที่ 23 ตุลาคมนี้ ซึ่งไม่มีประเทศไทยอยู่ด้วย ล่าสุดทีมงานจากเว็บไซต์ ตรวจสอบรายชื่อประเทศกลุ่ม 2 ที่ Apple ประกาศเปิดขาย iPhone 12 ในวันที่ 30 ตุลาคมนี้ ซึ่งมีทั้งประเทศเกาหลีใต้ อินเดีย ซาอุดิอาระเบีย รวมถึงอีกหลายประเทศ แต่ไม่พบประเทศไทยเช่นเคย จากการตรวจสอบพบหน้าเว็บของประเทศกลุ่ม 2 มีการแจ้งวันที่ Pre-order iPhone 12 อยู่ที่ 23 ตุลาคม และเปิดขายวันที่ 30 ตุลาคมทั้งสิ้น ส่วนหน้าเว็บของประเทศไทยยังคงไม่มีการอัปเดตวันขายแต่อย่างใด น่าเสียดายที่ปีนี้แม้ไทยเราจะมีร้าน Apple Store เปิดถึง 2 สาขา และทิมคุงก็ได้มาเยือนประเทศไทยแล้วก็ตาม แต่การเปิดขาย iPhone รอบนี้ ประเทศไทยก็ยังคงไม่ติดทั้ง Tier 1รวมถึง Tier 2อีกด้วย ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ รอกันมากกว่า 1 เดือนสำหรับ iPad Air 4 ที่เปิดตัวในงาน Time File ที่ผ่านมาในเดือนที่แล้ว ยังไม่มีการเปิดจองและวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ล่าสุดมีรายงานว่า iPad Air 4 อาจจะเปิดให้จองในวันที่ 16 ตุลาคมนี้แล้ว จอห์น พอเซอร์ นักปล่อยข่าวชื่อดังเจ้าเดิม ได้รายงานผ่านทวิตเตอร์ของเขาถึงวันเปิดจอง iPad Air 4 ว่าจะเกิดขึ้นในวันที่ 16 ตุลาคมนี้เอง ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับการเปิดจอง iPhone 12 และ iPhone 12 Pro และจะวางจำหน่ายในวันที่ 23 ตุลาคมเช่นกัน iPad Air 4 หรือดีไซน์ใหม่ นำดีไซน์ของ iPad Pro รุ่นล่าสุดมาปรับใช้ มีขอบเหลี่ยม ใช้พอร์ต USB-C แทนพอร์ต Lightning รองรับการใช้งาน Apple Pencil รุ่นที่ 2 รวมถึงสามารถใช้ร่วมกับ Smart Keyboard ได้ด้วย แต่อย่างไรก็ตามจากข่าวนี้ในการเปิดจองอาจจะเป็นเพียงเฉพาะประเทศแรกๆสำหรับประเทศไทยอาจจะต้องรออีกสักหน่อย แต่คาดว่าไม่น่าจะเกิน 2 อาทิตย์ อ้างอิงจาก 9 to 5 Mac หรือ Apple จะเปิดตัว AirPods Studio และ AirTags ภายในเดือนหน้า และขายในช่วงธันวาคม ภายหลังจากการเปิดตัว Apple Event ไปสักพักหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอย แต่ว่านั่นไม่ได้จบและหมดแล้วสำหรับการเปิดตัวอุปกรณ์ เพราะล่าสุดนี้จอห์น พอเซอร์ได้เผยออกมาว่า Apple กำลังจะมีการเปิดตัวอุปกรณ์ใหม่ โดยเฉพาะหูฟังตัวท็อปอย่าง AirPods Studio โดยในทวิตของจอห์น พอเซอร์ได้เผยว่าหูฟังรุ่นนี้จะมีการผลิตและตรวจสอบอะไรบางอย่างอยู่ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณภาพดีตามความต้องการของสาวกก็เลยต้องทำออกมาช้ากว่ากำหนด โดยคาดว่าสินค้าดังกล่าวจะส่งมอบในเดือนธันวาคมนี้ ทั้งนี้จุดเด่นของหูฟังดังกล่าว จากข่าวลือคือเรื่องของระบบ Active Noise Cancelling และมาพร้อมกับสีขาวและ Space Gray และสามารถรันบนระบบปฏิบัติการ iOS 4.3 ทำงานร่วมกับชิป U1 Ultra Wideband และยังไม่หมดครับ เพราะว่าจะมีการเปิดตัว AirTag คืออุปกรณ์ติดตามของหาย ทั้งจักรยานไปจนถึงสุนัขที่คุณรักอีกด้วย ทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ต้องรอติดตามกันต่อไป ทำความรู้จักกับเคสและอุปกรณ์เสริม MagSafe ระบบชาร์จไร้สายกำลัง 15 วัตต์ ในช่วงการเปิดตัว iPhone 12 ก็ได้มีการเผยโฉมอุปกรณ์เสริมที่มีชื่อว่า MagSafe ซึ่งเป็นอุปกรณ์ชาร์จไฟไร้สายที่มีหน้าตาคล้ายกับที่ชาร์จของ Apple Watch นั่นคือเป็นทรงกลมและเป็นแม่เหล็กในการยึดติดทำให้ปัญหาในการชาร์จไฟสายที่หลุดบ่อยและกำลังไม่ต่อเนื่อง ความแตกต่างเมื่อคุณใช้อุปกรณ์นี้กับ iPhone 12 นั้น จะทำให้กำลังชาร์จไฟไร้สายของเครื่องคุณนั้นเพิ่มเป็น 15 วัตต์นั่นเองทำให้มันเร็วกว่าปกติพอสมควร แต่ถ้าวางกับเครื่องเปล่าๆก็จะคงธรรมดา แต่ Apple ได้ออกแบบเคส และอุปกรณ์เสริมให้รองรับกับเทคโนโลยีนี้ ทั้งแม่เหล็กดูดที่เก็บบัตร หรือจะเป็นเคสใสที่รองรับกันที่ชาร์จ รวมไปถึงซิลิโคนเคสเป็นต้น โดยอุปกรณ์นี้จะออกแบบมารองรับกับมือถือที่เป็น iPhone 12 Series เป็นต้นไป ส่วนของแบรนด์อื่นอาจจะออกมาในอนาคตข้างหน้า และถ้าเราไม่ได้ใช้อุปกรณ์ชาร์จไร้สาย MagSafe iPhone ของคุณจะชาร์จไฟไร้สายด้วยเทคโนโลยีแบบใด คำตอบคือไม่เป็นไรหรอกครับ แค่กำลังชาร์จไฟจะลดลงเหลือ 7.5 วัตต์ก็เท่านั้นเอง และไม่มีแม่เหล็กยึดติดเครื่อง ขอบคุณข้อมูลจาก MacRumors Apple เปิดคะแนนประสิทธิภาพของ iPhone 12 และ iPhone 12 Pro บน AnTuTu ยังไม่ทะลุ 600,000 สำหรับใครที่รอคอยประสิทธิภาพของ iPhone 12 บน AnTuTu อยู่นั้น ตอนนี้มีภาพคะแนนออกมาอย่างไม่เป็นทางการออกมา โดยเป็นช่วงก่อนที่มือถือรุ่นนี้จะวางจำหน่ายในต่างประเทศเช่นเดียวกัน คะแนนที่ทำได้นั้นอยู่ที่ iPhone 12 564,899 คะแนน iPhone 12 Pro 572,133 คะแนน โดยคะแนนที่เกิดขึ้นจะแตกต่างกันไม่มากเท่าไหร่ เพราะขุมพลังคือ Apple A14 Bionic ที่เป็นชิปรุ่นแรกที่มีขนาด 5 นาโนเมตร เมื่อเทียบคะแนนแล้ว ขุมพลัง Snapdragon 865 กับมือถือบางรุ่นในฝั่ง Android กลับทำได้ดีกว่า ที่น่าสังเกตกว่าคือคะแนน CPU และ GPU ใน iPhone 12 กลับทำได้สูงกว่า iPhone 12 Pro แต่ที่เหลือนั้น iPhone 12 Pro กินขาดแทบทั้งหมด และถ้าสังเกตให้ดีแล้ว iPhone 12 จะได้แรม 4 GB ส่วน iPhone 12 Pro จะได้แรม 6 GB หากเป็นเช่นนี้แล้ว ก็ถือว่าเร็วกว่า iPhone 11 Pro Max ที่ทดลองก่อนหน้านี้ที่คะแนน 536,883 คะแนน อยู่ราวๆ 5-6%เท่านั้น เปิดคะแนนประสิทธิภาพ iPhone 12 iPhone 12 Pro บน Geekbench ก็ไม่เลวร้ายนะ อัปเดต 16 ตุลาคม 2020 ก่อนหน้านี้ทีมงานนำเสนอคะแนนประสิทธิภาพของ iPhone 12 ผ่านทางโปรแกรมวัดประสิทธิภาพอย่าง AnTuTu กันไปแล้ว สำหรับรอบนี้ขอเสนอกับอีกทางหนึ่งคือ Geekbench โดยรายละเอียดของคะแนนประสิทธิภาพนั้นจะดูจริงกว่า AnTuTu เล็กน้อย โดยเริ่มต้นจากคะแนนของ iPhone 12 1,588 คะแนน Single Core 3,677 คะแนน Multi Core คะแนน iPhone 12 Pro 1,590 คะแนน Single Core 3,881 คะแนน Multi Core เมื่อเห็นคะแนนแล้วทำให้เรารู้สึกว่า iPhone 12 ที่มีแรม 4 GB กลับทำคะแนนได้ดีกว่า iPhone 11 พอสมควร และรวมถึงกับ iPhone 12 Pro ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี และเมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้ว พบว่าคะแนนนั้นสูงกว่าที่ 20%แบบ Single Core ส่วน Multi Core จะดีขึ้น 8%หากเมื่อเทียบแล้วทำให้ขุมพลัง A14 Bionic สำหรับ iPhone 12 จะเน้นเรื่องของการประหยัดพลังงานเมื่อเชื่อมต่อ 5G แต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้หนีจากเดิมมากเท่าที่ควรนั่นเอง หมายเหตุการทดสอบประสิทธิภาพเป็นการทำให้ดูว่าเครื่องนั้นเวลาที่ใช้งานรันในส่วนต่างๆ ที่อาจจะแตกต่างจากการใช้งานจริงบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเครื่องจะเร็วและถูกใจคุณหรือไม่ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณเป็นหลักครับ คะแนนทดสอบของ iPhone 12 Pro และ iPad Air 4 บน Geekbench 5 ทั้งคู่ใช้ชิป A14 Bionic เหมือนกัน ที่ไม่ได้มีการดัดแปลงใดๆเลย แต่ผลคะแนนที่หลุดออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน กลับให้ผลลัพธ์ที่น่าแปลกใจ คะแนนทดสอบของ iPhone 12 Pro และ iPad Air 4 บน Geekbench 5 iPad Air 4 Single Core 1,583 คะแนน Multi Core 4,198 คะแนน iPhone 12 Single Core 1,590 คะแนน Multi Core 3,120 คะแนน ทั้งสองทำคะแนนได้ใกล้เคียงกันมากในส่วนของ Single Core แต่แปลกใจคือ iPhone 12 Pro นั้นทำคะแนนในส่วนของ Multi Core ได้ต่ำกว่า iPad Air 4 เกือบ 1,000 คะแนนเลยทีเดียว ซึ่งนับเป็นความแตกต่างที่เยอะมาก ทั้งนี้นั้นนี่อาจเกิดขึ้นเพราะการออกแบบระบบระบายความร้อนที่แตกต่างกัน การวางแผนวงจรทั้งหมดมีส่วนต่อการขับประสิทธิภาพของชิปทั้งนั้น และตัวอย่างของ iPad Air 4 เอง ก็มีพื้นที่ในการออกแบบที่เยอะกว่า อาจทำให้การออกแบบระบบระบายความร้อนได้ดีกว่า และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือข่าวไอทีที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆข่าวไอทีที่น่าสนใจ ข่าววงการมือถือกับทีมงาน เอ็มซ่า Channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ